สวัสดีครับกลับมา ครั้งหนึ่งนะฮะ เรามาดูเลคเชอร์ต่อนะครับเลคเชอร์ ต่อในเรื่องของ ต่อเนื่อง ของกราฟนะครับ เราจะเห็นกราฟนี้ก็คือเรามีหน้าต่าง บรรยากาศอยู่นะครับที่ชั้นบรรยากาศเนี่ย ยอมให้ พลังงาน คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยผ่านชั้นบรรยากาศเราลงมานะครับแต่ก็ไม่ได้ยอม ให้ลงมาซะทั้งหมด นะครับ ในทุก ความ ความถี่นะครับ ทุกความถี่ ทีนี้เป็นเรื่องของการเปรียบเทียบนะครับของดาวเทียมในระบบ passive นะครับนั่นก็คือใช้ พลังงานของแสงอาทิตย์นะครับ เพื่อรับสัญญาณ แม่เหล็กไฟฟ้านะครับที่สะท้อนวัตถุบนพื้นโลกเนี่ยขึ้นไปนะครับบนเซ็นเซอร์รับทีนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีแกน x กับแกน y แกน x แสดงความยาวคลื่นนะครับในหน่วยนาโนเมตร นะครับหรือสิบยกกำลังลบเก้าเมตรนะครับ อ่า ก็คือ ศูนย์ แปด ตัวนะครับศูนย์จุดแล้วก็ศูนย์ แปด ตัวแล้วก็หนึ่งนะนาโนเมตรแล้วทีนี้ ทางซ้ายสุดเนี่ยสี่ร้อยนาโนเมตร ทางขวาสุด หนึ่ง หมื่นสามพัน นะครับส่วนแกน y นะครับเป็น atmospheric transmission คือการส่งผ่าน นะครับค่าพลังงาน ของชั้นบรรยากาศนะครับลงมาบนพื้นโลกเนี่ย <coughs> ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ background เราจะเห็นว่ามันเป็นสีเทาๆอย่างนี้แล้วก็เป็นเหมือนภูเขาใช่ไหมครับนะถ้าอย่างบริเวณเนี้ยถ้ามันเต็ม นะครับเต็มร้อยอันนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แสดงว่า ชั้นบรรยากาศเนี่ยยอมให้พลังงานเหล่านั้นลงมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่มันก็มีบางช่วงคลื่นนะครับที่ไม่ยอมให้ลงมานะ นะอย่างเลยนะครับในส่วน หนึ่งพันเก้าร้อย นาโนเมตรตรงนี้นะครับ แล้วในส่วนของช่วงคลื่น ตามองเห็น สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย นาโนเมตรเนี่ยตรงนี้นะครับ ก็ไม่ได้ยอมให้ลงมาทั้งหมดนะครับ นี้ก็ ดังนั้นวิศวกรนะครับถึงต้องมีการออกแบบนะครับ แต่ละแบนด์นะครับก็คืออันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่อะไรพวกนี้คือแบนด์อันนี้มีเขียนเลขกำกับเขียนตัวอักษรกำกับนะครับ Landsat อี ที เอ็ม Plus Landsat แปด Sentinel สอง เอ็ม เอส ไอ นะครับ Aster MODIS ก็คือถ้าตรงนี้ก็เป็นของ Aster นะครับ Aster ก็แถวนี้ Landsat เจ็ด แถวนี้นะครับ Landsat แปด แถวบน Sentinel แถวบนสุดนะครับ MODIS ตัวล่างสุดซึ่งเป็น Hyperspectral นะครับ อ่าส่วน Aster Landsat เจ็ด Landsat แปด Sentinel สอง เนี่ยเป็น Multispectral นะครับก็คือแบบหลายช่วงคลื่นนะครับ ซึ่ง เราลองมาดูนะฮะว่า อย่างเช่น Landsat แปด นะครับ เราจะใช้ในในคอร์สนี้ใน playlist นี้ ที่เรียนเกี่ยวกับ Google Earth เนี่ยเยอะมาก แล้วก็ Sentinel สอง นะครับ MODIS ก็ใช้นะครับ แต่ Aster ไม่มียังไม่มีนะครับ Landsat แปด เนี่ยเราพบว่ามันมีจำนวน band นะครับ ตรงนี้ band ที่หนึ่งเนี่ยมันอยู่ทางข้อนี้นะครับ สอง สาม สี่ นี่คือช่วงคลื่นตามมองเห็น แล้วก็ band ที่ห้านะครับ near infrared นะครับ band ที่หกมาตรงนี้ band ที่เจ็ด band ที่แปดนะครับ band band ที่เจ็ดแล้วก็ตรงนี้เป็นสิบ สิบเอ็ดเนี่ยเป็น thermal infrared ที ไอ อาร์ นะครับ ทีนี้เมื่อเปรียบเทียบกับ Sentinel สองอ่ะ คือ อันนี้เป็น อ่าเป็นพวก short wave นะครับ ถ้า short wave เนี่ยหรือคลื่นสั้นเนี่ย short wave band สิบเอ็ด band สิบสองเนี่ยนะครับของ Sentinel เนี่ยเป็น short wave แล้วก็ ทีนี้ในส่วนของ band แปดเนี่ยเป็นโอเคเป็นใกล้ๆ near infrared นะครับเทียบเท่าอยู่ในช่วงคลื่นใกล้เคียงกันของ band band ห้านะครับ band ห้าของ Landsat นะครับ band ห้าของ Landsat band แปด เอ band แปด band แปดนี่จะกว้างนี่เลยของ Sentinel สอง อันนี้อยู่ในกลุ่มของ Sentinel สอง นะครับ แล้วก็ อันนี้ band เก้านะครับในสู่ใกล้ๆอินฟราเรดแถวนี้ แล้วก็ band เจ็ด หก ห้าตรงนี้อยู่ในส่วนนี้ซึ่ง Landsat แปด ไม่มีนะครับ ห้า หก ของ Sentinel เนี่ย Landsat แปด ไม่มี band สี่ เทียบเท่ากับ band สี่ ของ Landsat แปด นะครับพอเรามาดูเปรียบเทียบกันพวกนี้เนี่ยเวลาเราใช้ดาวเทียมคนละดวงเราก็ต้องมาศึกษานะครับว่า แต่ละ band ของแต่ละดวงมันอยู่ในช่วงคลื่นอะไร ถ้าเราจะเปรียบเทียบกันแต่ละดาวเทียมเราก็ต้องมาศึกษาให้ละเอียดว่าอะไรมันตรงกันอะไรมันเหมือนกัน อย่าไปอย่าไปจำชื่อชื่อตัวเลข band นะครับ นะ แล้วถ้า จะจำได้ถ้าคนความจำดีนะครับแต่ว่าทีนี้ ก็ต้องเข้าใจว่าเออจริงๆแล้วเนี่ย เราต้องรู้ว่า band สอง สาม สี่อย่างเงี้ยอยู่ในคลื่น visible นะครับก็ไล่ไป blue green red นะครับ ก็คือสีน้ำเงินสีเขียวสีแดงนะครับ อืมแล้วส่วนอย่างส่วนหนึ่ง MODIS เนี่ยโอเคมันซอยย่อยเลยจิ๊บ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 หลายช่วงคลื่นเลยนะครับ อย่าง อย่าง ช่วงคลื่นตามมองเห็นเนี่ยก็มีอยู่หลายช่วงคลื่นซึ่งเป็นแถบเล็กๆนะซึ่งเป็นเขาเป็น hyperspectral นะครับอันนี้ก็มีประโยชน์ในการจำแนกแต่ทีเนี้ยเมื่อ MODIS เนี่ยมันจะมี ความละเอียดเชิง พื้นที่เนี่ยที่หยาบ นะครับที่หยาบ กว่าอย่างเช่นหนึ่งกิโลเมตรห้าร้อยเอ่อหนึ่งกิโลเมตรห้าร้อยเมตรอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าเป็น Sentinel เนี่ย ยี่สิบเมตรสิบเมตรนะครับถ้าเป็น Landsat เนี่ยสามสิบเมตร กับสิบห้าเมตรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยมันต่างกันนะ ทีนี้เรามาดู history คือประวัติของ Landsat นะครับว่า ประวัติเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าเออภาพแรกๆของมันเนี่ย มันบันทึกตั้งแต่ปีไหน นะครับ อ่าแล้วเราก็จะสามารถ ดึงข้อมูลพวกนี้มาใช้ได้นะครับ ตั้งแต่อดีตใช้อย่างเช่นว่าดูพื้นที่การบุกรุกป่าดูการ ล่อยหลอของทรัพยากรนะครับการวิเคราะห์ การปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ อย่างเช่น Landsat หนึ่งเนี่ย ปล่อยมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดสองเดือนกรกฎาคม July นะครับก็เอาห้าสี่สาม บวกเข้าไปนะครับ ก็เท่าไหร่ครับเนี่ยตั้งแต่สองพัน สองห้าหนึ่งห้านะ สองห้าหนึ่งห้า นะครับ อ่า แล้วก็ยาวมาแถบเนี่ยจนสิ้นสุดภารกิจนะครับ แล้วก็ Landsat สองก็ขึ้นมา January หนึ่งเก้าเจ็ดห้าถึง July กรกฎาคมหนึ่งเก้าแปดสามนะครับแล้วก็ Landsat สาม ก็ ขึ้นมานะครับก็มีช่วงเวลาที่มันคาบเกี่ยวกันและ Landsat สี่นะครับเขาจะให้คาบเกี่ยวกัน นะครับจะไม่จะเพื่อความต่อเนื่องของข้อมูลในการสำรวจโลก Landsat ห้าเนี่ยยาวเลยโอ้โห Landsat ห้าเนี่ยตั้งแต่หนึ่งเก้าแปดสี่ถึงสองพันสิบสามนะครับอันนี้ Landsat ห้าเนี่ย คุ้มมากนะครับสามสิบปีนะ แล้วก็ Landsat หกแล้วก็ Landsat เจ็ดเนี่ยก็ยาวมากเลยนะ Landsat แปด ก็ยังตอนเนี้ยปีสองพันยี่สิบสองเนี่ยก็ยังดำเนินการสำรวจโลกต่อไปนะครับ Landsat เก้าเนี่ย ปีที่แล้วปล่อยไปแล้ว เดือนพฤศจิกายนนะอันนี้ใน GoogleEarthEngine เนี่ยยังไม่มีข้อมูล Landsat เก้านะครับในปีสองพันยี่สิบสองเนี่ยผมหาไม่หาไม่เจอพิมพ์เข้าไปมันไม่มี นะแสดงว่าเขายังไม่ไม่ไม่เอาขึ้นระบบนะ Landsat แปดเนี่ยนะโอเคเราดูสเปคมันหน่อยดูในวิกินะครับ นี่ตัวเซ็นเซอร์ของมันแล้วก็เอาก็ติด จรวดขึ้นไปนะครับปล่อยขึ้นไปที่ความสูงระดับเจ็ดร้อยห้ากิโลเมตรนะครับมันโคจรอยู่ระดับนี้เหนือพื้นโลก แล้วก็มีมุมเอียงนะครับหน้าเอียง เก้าสิบแปดจุดสองสอง แล้วก็รอบนึงเนี่ยมันใช้เวลาเก้าสิบแปดนาทีนะครับเกือบเก้าสิบเก้านาที นะ ก็ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ มันก็แสดงว่าประมาณ สิบสี่ สิบห้ารอบนะครับต่อวัน ดูสเปคของ Landsat แปด นิดนึงนะครับว่าเราสามารถเข้าไปดูได้นะครับใน User Handbook Search เข้าไปได้ก็จะเจอพวกตารางอะไรพวกนี้อยู่ band หนึ่งนะครับเป็น band ชื่อว่าอะไร band name นะ Coastal Aerosol นะครับมีความละเอียดเชิงจุดภาพเท่ากับเท่าไหร่ สามสิบ เมตร อยู่ความกว้างของ band อยู่ในช่วงแถบช่วงคลื่นไหนนะครับ มีหน่วยเป็นไมโครเมตร ไมโครเมตรก็คือ สิบ ยกกำลังลบหกก็คือ อ่ามีหน่วย สิบ ยกกำลังลบหก เมตรนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ band สองก็ blue สาม green สี่ red แล้วก็ near infrared แล้วก็ shortwave หนึ่ง shortwave สอง แล้วก็ pan pan เนี่ยจะแถบจะกว้างหน่อยนะครับ อ่า ศูนย์จุด ศูนย์ ศูนย์จุดห้า จนถึง ศูนย์ เกือบ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ก็คืออยู่ในช่วงคลื่นตามองเห็นเนี่ย ความละเอียดจุดภาพเนี่ย สิบห้า เมตร เห็นไหมครับว่ามันต่างกับพวก band อื่นๆ ในช่วงคลื่นตามองเห็น shortwave แล้วก็ near infrared ซึ่งความละเอียดที่มันมากกว่าเนี่ยเราสามารถที่จะเอานำตรงนี้ไปทำการสร้าง pan สร้างภาพที่ชื่อว่า pan sharpen นะ คือกระบวนการนี้จะทำให้ คลื่นภาพที่มาจาก blue green red เนี่ย infrared shortwave เนี่ยมีความละเอียดที่สูงกว่าเชิงพื้นที่ จากดั้งจากข้อมูลดั้งเดิมนะครับ เมื่อนำไปรวมกับภาพ band panchromatic จะมีกระบวนการที่เรียกว่าแชร์ pan sharpening นะ ส่วน thermal infrared เนี่ยหนึ่งร้อย เมตรนะครับ จุดภาพหนึ่งมันอยาก หนึ่งร้อย เมตร สามเท่าของ band blue นะครับตัวอย่างเนี่ย เราสามารถนำมาหาการ ปลดปล่อยค่าพลังงานนะครับ emission ได้นะ แล้ว Product ของ Landsat แปด เนี่ยมันมีหลาย Product นะครับพอเรา search เข้าไปใน Google Earth Engine ตอนพิมพ์เข้าไปด้านบนเราสามารถที่จะเลือกใช้ได้นะครับ แต่เขาบอกว่า ถ้าเราต้องการเปรียบเทียบระหว่าง band ระหว่างภาพระหว่างช่วงเวลานะครับ อย่างเช่นว่า เราต้องการหาอุณหภูมิพื้นผิวโลก ในเดือนเมษาพื้นที่พิษณุโลกเนี่ย นะครับของปีนี้และปีก่อน นี้นะฮะเมื่อเปรียบเทียบกันสองปีเราจะต้อง เอา band เนี่ยภาพ จาก L product แอล หนึ่ง ที พี นะครับ Tier หนึ่งอย่างเงี้ยเพราะว่ามัน มีมีการ calibrate ค่าเชิงรังสีละแล้วก็ปรับแก้ ความคลาดเคลื่อนที่เกิดจากภูมิประเทศและ นะครับเรียกว่า Auto Rectify นะครับแล้วก็ ใช้ DEM ในการปรับแก้นะครับแล้วมี Ground Control Point ปรับแก้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือ Level หนึ่ง ที พี นะครับ แต่อันอื่นเนี่ยอย่างเช่นว่า แอล หนึ่ง จี ที เนี่ย จี ซี พี หรือ Ground Control Point หมุดควบคุมภาคพื้นดินเนี่ยมันไม่มีก็คือค่าพิกัดยังไม่ถูกต้องนะครับ แอล หนึ่ง จี เอส ค่าพิกัดก็ไม่ถูกต้องถ้าเรามาเปรียบเทียบพื้นที่เดียวกันแต่สองช่วงเวลาเนี่ย มันจะเคลื่อนทันทีนะครับ หมายถึงว่าพื้นตำแหน่งมันไม่ตรงกันนะครับ อ่าฉะนั้นถ้าจะให้ง่ายก็ใช้ Product นี้กับ Product Level สองเนี่ยจะดีเลยนะครับ ก็คือมันสูงขึ้นมา แล้วก็อีก อันนึงก็คือดาวเทียม Sentinel สอง นะครับ Sentinel สอง เนี่ย มันของ อี เอ เอ นะครับ Landsat เนี่ยเป็นของ NASA อี เอ เอ เนี่ยเป็นของ European Space Agency ก็คือ องค์กร ทางด้านอวกาศของยุโรปสหภาพยุโรปนะครับ Sentinel สองเนี่ยมี สิบสาม band นะครับ มี Visible Near Infrared แล้วก็ Short Wave Infrared นะครับ ไม่มี Thermal นะฉะนั้น ทีเนี้ย Sentinel สอง มี สอง ดวง A กับ B นะครับ A กับ B มี A กับ B A เนี่ยปล่อยเมื่อ สองพันสิบห้า เดือนมิถุนายนนะครับ ส่วน B เนี่ย สองพันสิบเจ็ด มาเวลาเราใช้ข้อมูลเราก็ต้องดูว่ามันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ เราจะได้ ดูว่ามันเราสามารถใช้ย้อนไปตั้งแต่เมื่อไหร่ได้นะครับณปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย Sentinel สอง ก็ยังทำงานได้เป็นอย่างดีอยู่นะครับทั้งสองดวง แต่ทีนี้ Sentinel หนึ่งเนี่ยมีดวงหนึ่งที่ ตอนนี้กำลัง ทำการ กู้คืนระบบมานะครับเมื่อข่าวเพิ่งออกมาเนี่ยว่ามันมีปัญหาในเรื่องอุปกรณ์นะครับ ซึ่ง กำลังกู้คืนก็กู้ครั้งที่สองแล้วก็ยังไม่ได้นะครับ มีมีดวงหนึ่งนะที่ยังมีปัญหาอยู่ ฉะนั้น จะต้อง เอาใจช่วยนะครับ เพราะว่าข้อมูล Sentinel หนึ่งเนี่ยเป็นระบบ ซาร์ เรดาร์ที่ฟรีนะครับ แล้วก็ เป็นข้อมูลที่ดีเลยนะครับอ่าโอเค Sentinel สองเนี่ย ครอบคลุมพื้นที่นะครับ สวอตมันเนี่ยถ่ายได้ สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร อ่าแล้วก็มีจะวนซ้ำมาทุกๆ ห้า วันเพราะว่ามันมี สอง ดวงนะครับ Sentinel สองเนี่ยโอเคมันก็มีหลายช่วงคลื่นและทีนี้แต่ละช่วงคลื่นก็มีความละเอียดเชิงจุดภาพไม่เท่ากัน อย่างเช่น band ที่หนึ่ง Coastal Aerosol เนี่ยอยู่ที่ หกสิบ เมตร แล้วก็ band Visible นะครับ Blue Green Red เนี่ยอยู่ที่ สิบ เมตรนะละเอียดนะฮะ สิบ เมตร แล้วก็ Vegetation Red Edge นี่ ยี่สิบ เมตรนะครับเนี่ย Infrared สิบ เมตร นะครับแล้วก็ Short Wave นี่ หกสิบ เซอร์เซอร์รัสตรงนี้เอาไว้กรองเมฆนะครับ แล้วก็ Short Wave band ที่ สิบเอ็ด กับ สิบสอง เนี่ย ยี่สิบ เมตร Sentinel สอง เนี่ยนะครับอ่าเขาก็บอกว่าเออถ้าใช้ Level สอง เอ เนี่ยก็ work เลยนะครับ อ่า work เลย เพราะว่ามันปรับแก้ค่า เป็นเป็น surface reflectance นะครับ surface reflectance หรือว่า จะใช้ หนึ่ง ซี นะฮะแล้วก็จะเปรียบเทียบภาพต่อภาพได้ นะครับหลายช่วงเวลา สอง เอ เนี่ยก็จะเปรียบได้เลยเพราะว่า มัน เป็นการปรับแก้นะครับค่า เชิงบรรยากาศเรียบร้อยแล้ว อ่านใน User Guide นะครับนี่มาถึงการผสมสี Color Composite นะครับทีนี้มันมีหลาย band นี่เป็นตัวอย่างของ Landsat แปดนะครับเราสามารถกดลิงก์นี้ไปแล้วก็เข้าไปดูได้มันจะมีเว็บ ของเขานะครับที่สามารถผสม band ต่างๆได้เรามีแม่สี Blue Green Red อยู่นะครับเมื่อเราต้องการแสดงค่าสีแดง นะครับพืชพันธุ์ให้เป็นสีแดงเนื่องจากสีแดงเนี่ยมันมีเฉดสีที่ต่างกันเยอะฉะนั้นความ หลากหลายของพืชพันธุ์เนี่ยสามารถนำมาแสดงโดยเฉดสีต่างๆได้ในแม่สีแดงนะครับสีเรดเนี่ยจะดีกว่าแม่สีอื่นนะครับเพราะแม่สีอื่นเนี่ยความหลากหลายของ เฉดสีเนี่ยมันน้อยกว่า นะครับ band หนึ่ง band สอง band สาม band สี่ band ห้าหกเจ็ดแปดก็ เราเลือกมาสาม band ใส่เข้าไปผสมได้ทีละสาม band เพราะแม่สีมันมีสามแม่สีเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นการเปรียบเทียบระหว่างสีจริงกับสีเท็จนะครับทางซ้ายนี่เป็นสีจริงสีจริงก็คือคนเรามองเห็น สีต้นไม้เป็นสีเขียวอันนี้ก็คือสีจริงนะครับพื้นดิน อาจจะเป็นสีดำหรือว่าสะท้อนในภาพถ่ายทางอากาศภาพถ่ายดาวเทียมให้มันเป็นสี ความสว่างที่มากเมฆสีขาวอันนี้ก็คือสีจริงสีเท็จก็คืออ่าไม่ตรงกับความเป็นจริงอย่างอย่างเพชรพืชพันธุ์เนี่ยมันไม่ได้สีแดงเนี่ยในความเป็นจริง อ่าแต่อันเนี้ย เราต้องการทำให้มันสีแดงเพราะว่าเราต้องการแปลว่าชนิดของพืชพันธุ์ที่หลากหลายเนี่ยมันจะแสดงค่าการสะท้อนที่หลากหลายค่าการสะท้อนที่หลากหลายก็เอาไปใส่แม่สี ก็จะได้ความเข้มของสีที่ต่างกันฉะนั้นเฉดเฉดสีจึงเป็นเฉดสีแดงเข้มแดงอ่อนแดงเลือดหมู นะครับ <coughs> ที่หลากหลายกว่าแล้วก็สามารถที่จะทำการแปลด้วยสายตาตอนที่เลือก Training Area ได้ง่ายกว่า นะครับเวลาเลือก สีเท็จในการแสดงค่า นะครับอันก็มีตัวอย่างของภาพสีผสม Landsat แปดนะครับอันนี้จำไว้ให้ดีตรงนี้เวลาทำ lab เนี่ยเราสามารถที่จะมาทดลอง Natural Color คือสีจริง สี่ สาม สอง เรียงตาม อาร์ จี บี นะครับ Red Green Blue False Color อันนี้ก็คือวงเล็บ Herbal ถ้าเราใส่ band เจ็ด หก สี่ ในแม่สี Red Green Blue เนี่ยเราจะสามารถที่จะเน้น พื้นที่เมืองได้ชัดเจน แล้วมันมีประโยชน์ต่อการเลือก Training Area คือพื้นที่ตัวอย่างเพื่อจะให้อัลกอริทึมจำแนกได้นะครับ สี Color Infrared ที่ Vegetation จะเน้นก็คือ ห้า สี่ สาม นะครับ Agriculture หกห้าสี่ นะครับ ก็คือพื้นที่การเกษตรจะถูกเน้นเป็นพิเศษ แล้วก็ Health Vegetation ห้าหกสอง อันนี้สำคัญนะครับ Land of Water ห้าหกสี่ เนี่ย ก็คือบางทีเราไม่สามารถจะแยก พื้นดินกับพื้นน้ำออกจากกันได้นะครับ ในกรณีที่ อย่างพื้นที่การเกษตรที่มีน้ำท่วมขังเนี่ย นะ เมื่อเราไปดูสีจริง นะครับ หรือว่าสีเท็จแบบ four color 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 infrared เนี่ยมันจะยาก แต่ถ้ามาเป็น land water ห้าหกสี่เนี่ยมันจะเน้นความแตกต่างระหว่างดินกับน้ำได้ ฉะนั้นเวลาเราเลือก training area จะ มีโอกาสถูกต้องมากกว่า ใช้แบบอันอื่นนะครับ ก็ผสมผสานกันไป อันอื่นก็ ลองดูนะครับ การทำงานกับข้อมูล รีโมทเซนซิ่ง นะครับ อันนี้คือไดอะแกรม นะครับ ต่อมานะครับที่ทำให้เราเข้าใจว่า เออเรามีภาพข้อมูล ดาวเทียมแล้วเราจะทำยังไง นะครับ เพื่อที่จะให้ได้ผลลัพธ์แล้วก็ ไปสนับสนุนการตัดสินใจในบางอย่าง หรือวิเคราะห์อะไรในบางอย่าง อย่างเช่นเรามีข้อมูลดาวเทียมตรงนี้นะครับ ข้อมูลดาวเทียมเนี่ย เขาจะมองว่าเป็น digital number ก็คือข้อมูลเชิงเลขนะครับ ดาวเทียมก็คือ raster นะ แล้วเราก็ต้องประมวลผลข้อมูลก่อน นะครับ ประมวลผลข้อมูลก็มีทางการตกแต่ง cosmetic นะครับ แต่งข้อมูลภาพ radiometric calibration นี่คือการ ปรับเทียบ ค่าเชิงรังสีนะครับ อันนี้คือ ปรับเทียบค่าเชิงรังสี atmospheric correction การปรับแก้ ค่าเชิงบรรยากาศนะครับ geometric correction การปรับแก้ค่าเรขาคณิต อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับ จี ซี พี นะครับ Ground Control Point ทีนี้เมื่อปรับแก้พวกนี้แล้วเราก็สามารถที่จะเอามาวิเคราะห์ด้วยการจำแนกการใช้ที่ดินได้นะครับ สิ่งปกคลุมดินได้ land use land cover นะครับ ก็คือตัวนี้คลาสสิ่งปกคลุมดินได้ สิ่งปกคลุมดินมา ซึ่งคล้ายๆกับที่ผม นำเสนอไปนะครับตอนคลิปแรกๆเลยนะครับ โดยใช้ Machine Learning แบบ คลาส กับ Machine Learning แบบ Random Forest หรือป่าสุ่มเพื่อให้ได้สิ่งปกคลุมดิน ซึ่งได้ความละเอียดความถูกต้องแล้วกับ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ ใช่ไหมครับ Random Forest ตรงนั้นเราก็ได้คลาสสิ่งปกคลุมมา แล้วเราก็เอาไว้เคาะนะครับ เพื่อมันมีสองห้วงเวลา เราก็ดูการเปลี่ยนแปลงของการใช้ที่ดินได้นะครับ หรือดูการบุกรุกของพื้นที่ป่านะครับ ในหน่วยงานของป่าไม้ได้ ในกรมป่าไม้กรมอุทยานก็ได้หมดนะครับ โอเค อันนี้นี่ก็เป็นแผนที่ของพิษณุโลกนะครับ ขอบเขตตำบลที่เอามาดูว่าเออ เราจะใช้ข้อมูลของพิษณุโลกนะครับ ส่วนใหญ่ในการอธิบายงาน อีกอันนึงคือ Earth อี โอ Browser นะครับ การผสมสีในเนี้ยนะครับ มันจะมีของตัวนี้ ถ้าเรากดเข้าไปนะครับ จะสามารถที่จะเล่นในส่วนของเบราว์เซอร์ตัวนี้ได้ นะเดี๋ยวเอา เอาแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปนี้ครับ